ห้อยยาฮอตตะแล้ว วันนี้สิมาสานกระติบข้าว วันนี้ก็โอ้ยหนาวหนาวแม่ เมื่อเช้านี่ฝนตก แต่วันนี้น่ะลม ลมแล้วก็หนาวแล้วก็เย็น เย็นเนื้อเยือกนะแม่ หนาวเดือนสี่ เขาว่าหนาวเดือนสี่ หนาวคักอีหลีเด้ อันนี้ก็สิมาสานกระติบข้าว อันนี้เพิ่นก็ เขาเอิ้นว่าอีหยัง ออเดอร์สั่งลืม <laughs> สั่งลืมสั่งไว้แต่อัน ปีกายนี่แหละ สั่งไว้แต่ปีหกเจ็ดปีนี้ก็หกแปดแล้วเนาะเนี่ย มันไม่ค่อยได้เฮ็ด มันไม่ค่อยมีเวลาเฮ็ดเพราะมันเฮ็ดงานหลาย หลายอย่างหลายหน้าที่ มันเลยบ่ได้มีเวลาเฮ็ดมันสั่งบ่หลายดอกเพิ่นก็สั่งสองหน่วยนี่ล่ะ สั่งสองหน่วยกับ อันกระปุกบ่คือกระตาคืออีหยังนี่ล่ะ แต่ว่าข้อยเฮ็ดอยู่ อันนึงเพิ่นว่า ก็สิ ว่างจากห้อยยาก็สิได้มาสานนะค่ะ ห้อยยาแล้วเร็วก็สิได้ สิได้เฮ็ดเร็วถ้าห้อยยาแล้วช้า ช้าณที่นี้ก็คือประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามจั่งซี้ก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว บ่ได้เฮ็ดแล้วแล้วก็ สิไปรับเด็กน้อยถ้าจะนั่นก็ได้รับเด็กนักเรียน มันก็เลยจั่งซี้ล่ะเลยบ่มีเวลาเฮ็ด อันที่เห็นก็มีแต่มาถ่าย ออกคลิปให้เบิ่ง เฮ็ดจริงเฮ็ดจังยังบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดจริงเฮ็ดจังปานใด ยังบ่ค่อยมีเวลา อันนี้ก็เป็นแค่ลายสอง สานลายสองธรรมดาเนี่ยคือสั่งกระติบข้าวสีธรรมดาสีล้วน สีไม้ไผ่บ้านเราสีล้วนๆนี่แหละ